สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราจะมา cast เกม Duck Hunt กันนะฮะนี่คือเกมตลับนะฮะ อันนี้คือเกมตลับ เป็นเกมในตำนานทีเดียวเชียวนะฮะ หลายคนสงสัยว่าเอ้ยเกมนี้มันลักษณะเป็นยังไง มันคงไม่ต้องสาธยายอะไรกันมากมายฮะ เข้าไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ดูสิครับหมาตัวนี้นะฮะต้องการจะหาเป็ดกินนะฮะ มันดมอยู่ มันเจอแล้วก็โอ้ยลงไปเลย ไปไหนไปไหนไปไหนปะโอ้ยหนึ่งตัว อร่อยเหาะ อร่อยเลยมึง โอ้ยหนึ่งตัวแล้ว วันนี้แบบไวๆ ตัวหนึ่ง อุ้ย headshot อร่อย สี่ตัวแล้ว โอ้ยอันนี้ไม่โดนหัว ไม่รู้หรอกกูเป็นนักแม่นปืนทีมชาติไทยอะ เอาโอ้โหพูดปุ๊บหนีเลย โหยพลาดเป็นนัดนึงโอ้โหนี่ headshot อร่อยอร่อย ตัวหนึ่ง โอ้ย หมาตัวนี้ก็พุงกลางสิอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยเอาพลาดพลาดพลาดเอ้าเอ้าเอ้ย เกือบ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  หมดแต่พูด อันนี้ตกตื้นหน่อย ฮ่า ประทานโทษยากกว่านี้มีไหมโอ้โห perfect เลยได้10,000เลย ต่อหาดมดมเจอแล้ว กู เนี่ยมันเป็ดแดงนี่หว่า ทำไมออกมาเป็นสีนั่นวะ บินเร็วบินเร็ว ต่อ headshot ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่าเป็ดกันวันนี้ เอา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 โอ้ยเกือบเง่าเกือบเง่าแล้วเกือบเง่า อ้าว ปาก อร่อยอร่อยหมาอร่อยเลย อุ้ยอุ้ย headshot headshot นึกว่าไม่โดนแล้วมาโถ อุ้ยอ้าวอ้าวโอ้ยรอดรอดรอด อีกตัวหนึ่ง อีกสองตัวครับจะ perfect ไหมครับ ปะอ้าวพลาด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 ปะเอาอ้าวโอ้ยเกือบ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  อีกรอบ ตกเติ้นตกเติ้น โอ้โห โคตรเมพเลยกูเนี่ยฮะ นี่มันเกม FPS ในตำนานนี่หว่า โดมต่อแล้วก็อ้าวเอาแล้ว หนึ่งตัว ให้มันปีนสักพักหนึ่ง หนึ่งตัว สี่ตัวติดแล้ว เอ๊ะเป็ดเดี๋ยวก่อนเป็ดมันบินได้ด้วยเหรอวะเอ๊ะเป็ดบินได้โอ้โหเป็ดมึงเมพมากเลยโอ้ อีกหนึ่งตัว อีกสามตัวอีกสามตัว อ้าวเอาง่าวง่าวง่าวแล้วกูง่าวแล้วเอ้ยอ่ะอุ้ยทันเปล่า โอ้ทันเกือบมันเกือบบินแล้ว เอาง่าวง่าวเอาง่าวง่าวง่าวแล้วง่าวง่าวโอ้ยเกือบ แหมฝีมือด้อยไปนิดนึง อ้าวอีกแล้วอีกแล้วอีกโอ้ย sniper เรามีแค่สามมันใส่ได้แค่3นัดอะ โอ้ย perfect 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 อีกแล้วรอบสี่รอบสี่ ว่า โอ้ยเกือบ อาจจะมีพลาดเกิดขึ้นตอนนี้แหละ เอาอีกตัว เอ้ยมันจะบินไวไปไหนวะกูยิงไม่ทัน ไอหมานี่มันก็แดกเดียวนะไม่ช่วยกูยิงเลยยิงเลยเอ้า อร่อยอีกหนึ่งตัวโอ้จับคอด้วยโหดเกินไปแล้วหมาโหดเกินไป พุงกลางอะมึงกับหมาเนี่ย โอ้ เป็ดมึงหลายตัวนะเอ้ยเริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้วความแม่นเริ่มเข้าครอบงำกูแล้ว เอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้ย ให้มันบินให้มันบิน โอ้โห perfect อีกแล้ว ประทานโทษยากกว่านี้มีไหมฮะ โอ้โหยากกว่านี้มีไหมเอามาเลยรอบห้าแล้วรอบห้าแล้วอ้าว อ้าวง่าวมาปุ๊บเปิดมาเปิดมาง่าวเลยเปิดมาง่าวเอาโหบินหนี <laughs> อดแดกไปมึง ไม่ perfect แล้วอ้าวอ้าวง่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 าวอีกแล้ว โอ้ยอดแดกมึงแดกเยอะแล้วมึงอ่ะ อ้าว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  อ้าว อุ้ยโดนโดนโดนรอบนี้โดน จะให้นัดเดียวโป้งเดียวมันไม่ได้เอ้ย โอ้ย อ้าวบินหนีง่าวเลย อดแดกอดแดก โอ้ยเอ้ยเอ้ย ปัก อร่อยหนึ่งตัว ไม่ต้องไปแล้ว MK อะมึงอะเอ้ย เอ้ย แดกเป็ดอย่างเดียว แดกสดๆแดกเป็ดสดเอ้ยเอ้ยบินหนีง่าวอีกแล้วเอาอีกแล้วอดแดกอดแดก แถมหนึ่งนัด ตัวสุดท้าย โอ้ยตัวนี้ขอหน่อยเถอะ โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ย2 3 4 6ตัวโอ้ยพลาดไป4ตัว โอ้ยปัก อ๋อต้องพลาดได้ไม่เกิน4ตัวครับ ต้องพลาดได้ไม่เกิน4ตัว เราต้องเพิ่มความแม่นมากกว่านี้เอ้ย ปากเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวบินไปแล้วอดแดก ตัวต่อไปมา คนเราพลาดก็ได้พลาดไปอีกแล้ว มึงจะรีบไปไหนวะพวกเป็ดพวกนี้เนี่ย พลาดได้อีก2ฮะ อันนี้นัดเดียวจอด มา เอ้ย เอ้ยปาก อร่อยอร่อย ยังไงก็ผ่านฮะอันนี้ ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอนนี้ โอ้ยพลาด2ตัวครับรอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วหน่อยนะฮะ รอบ7โอ้โหรอบ7แล้ว มาปุ๊บโดนเลยอร่อย อ้าวอ้าวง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 ้าวไหมง้าวง้าวเลยกู แม่งไวเว้ยเฮ้ย อร่อยเพาะ ปัก โอ้ อร่อยอีกแล้ว โอ้โหอันนี้แม่นอันนี้แม่น โอ้ยอ้าวง้าวง้าวอ้าวโอ้ยโดนโดนโดน ความแม่นขาดหายแล้วกูโอ้อันนี้แม่นอันนี้แม่นความแม่นเริ่มขับเข้ามาต่างหากล่ะไม่ได้ขาดหาย อ้าวอ้าวอ้าวพูดชมตัวเองแมบอ้าเอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ยังไงก็ผ่านนะอันนี้ มาโดนวิถีกระสุนกูสม อ้าวเอาง่าวง่าวเอาไอ้นี่โดนโอ้พลาดตัวเดียวอะ พลาดตัวเดียวพลาดตัวเดียวโอ้ยคะแนน140,000แล้วอะ100,000 100,000ก็110,400อะโอ้ยคะแนนเยอะโอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งบินอย่างกับจรวด ตามจับไม่ทันเลยอะ มึงไปอัปเกรดความเร็วจากที่ไหน แต่ว่ามึงเพิ่ม AGI อะเนี่ย เพิ่ม AGI เพิ่ม AGI อะมึงอะ AGI AGI อะ AGI อะ เพิ่มความเร็วเหรอ speed up ประทานโทษตากูไวนะเว้ยไม่รู้ไงว่ากูเป็นนักแม่นปืนทีมชาติไทยอะนี่ นักแม่นปืนนะกูอะ ต่อมันกำลังติดลมเกมคลาสสิกแต่มัน โอ้ยโหเกือบ โอ้ย อ้าว โอ้ยทันไหมทันไหม ทันเอ้ยทันยังไม่พลาดยังไม่พลาด โอ้อันนี้นัดเดียวจอด โอ้โห ยิงมันยิงเป็ดเป็ดเป็ดมึงบินไปไหนวะเอ้ย อีกตัวหนึ่งจะ perfect ไหม อ้าวไม่ perfect โอ้ยพลาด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  โอ้ย9ตัวอีกแล้ว เขาบอก9มันดีจะได้ก้าวหน้า นะฮะก้าวหน้าก้าวหน้า อ่านบินหนีไปเลยไปเลย อดแดกไป โอ้ยโอ้โห มึงจะบินไวไปไหนวะ ตากูเริ่มจับมึงไม่ทันแล้วเนี่ยเพ่งมึงมากไปเอา โอ้ยโดนอันนี้โดน โอ้ย โอ้ยปะเรียบร้อย โอ้อันนี้แม่นอันนี้แม่นอันนี้แม่น เราดูวิธีการบินขึ้นด้วย เอ้ย เกมนี้ถ้าเกิดจับจังหวะดีอ่ะมันยิงได้แน่นอนฮะถ้าจังหวะหลุดไปมันไปเลยเห็นไหม บินหนีฟาเวโอ้ย พาได้ไหมพามันยังพลาดไม่ได้อ่ะ พาได้แล้วอันนี้ตอนนี้พลาดได้แล้ว6ตัวได้ไงก็ผ่าน พลาดโอ้ยตก เป็ดทุกตัวต้องเสวยชีวิตให้กูสังเวยเว้ยไม่เสวยสังเวยชีวิตให้กู พาสอง อ้าวเจอเป็ดแล้ว ลาซะโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เหี้ยบินไวชิบหายอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยยังโดนยังโดนยังโดน โอ้โหมึง AGI มึงอัพบานนี่แสดงว่ามึงบวก10เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยบวก10 AGI บวก10 AGI มึงไปซื้อหินแดงมาบวกกันใช่ไหมบวกความไวของตัวเองอะ โอ้ยยากว่ะอันเนี้ย ความไวมันเป็นเลิศจริงๆว่ะ เป็ดพวกนี้อย่าให้รู้นะมึง โอ้ย พาได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วมั้ง โอ้ยโอ้ยอุ้ยโดนเอ้ยโดนตอนไหนวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮีย ไวอะ ไวเว้ย โอ้โหโอ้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 ยิงมั่วแล้วยิงมั่วแล้วกู ความแม่นหาดหายหมดแล้ว วันนี้ต้องสามนัดรวดเลยหมันไส้ มีไหม โอ้ไม่ถึงอ่ะ นี่